มันเละไปหมดเลย มันต้องทุกข์ขนาดนั้นก่อนนะฮะ
มอเตอร์ที่ทำ กังหันลม
ผู้ชายคนนั้นจึงมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเป็นต้นยกตัวอย่าง
กังหันน้ำต้องรุ่นนี้เท่านั้นนะครับ
หรือคนที่ผู้ชายที่ชอบมีกิ๊กต่างๆนะรู้สึกว่าเท่ตัวเองเก่งตัวเองมีสมรรถภาพสูงเหลือเกิน
รุ่นนี้จะมีแม่เหล็กนะ รุ่นนี้เหมือนกันมีแม่เหล็ก
นะฮะเป็นที่หมายปองของบรรดาสาวๆนะฮะในที่สุดหนึ่งในนั้นที่ตัวเองรักมากๆเนี่ยก็ทนคุณไม่ไหว
สายอินเวอร์เตอร์ห้าเส้น นะ แล้วก็มีรุ่นรุ่นนี้
ทิ้งคุณ คุณต้องทุกข์สุดๆก่อนคุณถึงจะเปลี่ยน
อินเวอร์เตอร์ห้าเส้นเหมือนกัน
นะฮะกรอบในการมองโลกว่าโอ้ไม่ได้หรอมึงนะต้องรักเดียวใจเดียว one at one time เนาะไม่งั้นไอ้ครับคนเรามันก็ hurt มนุษย์มันก็มีจิตใจอะนะนะฮะต่างๆเป็นต้น
นี่รุ่นนี้เท่านั้น ผ่าตัดนี่เลย
ไม่เจ็บไม่กลัวท่านผู้ฟัง
ผ่านี่
นี่คือมนุษย์สรุปประเด็นของผู้ชายคือคนเราจะเปลี่ยน mindset ได้เนี่ยต้องมีความทรมานนะทุกขเวทนาแสนสาหัส
สามเฟสจะอยู่ข้างในนี้ นะ
ถูกไหมครับนะ
รุ่นนี้เท่านั้น
จึงจะมีการเปลี่ยนยกตัวอย่างบางคนผมเห็นตกใจเลย
ที่สามารถปั่นไฟได้
คุณคุณแม่ที่บ้านเสีย โอ้โห
สามรุ่น
ท่านผู้ฟัง ทุกข์เป็นเกือบปี จนผอมจนทรมานมากจากเคยคนเป็นคนที่สวยงดงาม
เอาไปหากันดูนะครับ โอเคนะครับ
ทุกข์ไปหมดเลย